สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนไป ชมนิทรรศการนะครับที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7 รอบชมพรรษาฉะเชิงเทรา กับชุมนุมดาราศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะฮะ ในส่วนของกิจกรรมภายในนะครับ ก็จะมีโซนแสดงนิทรรศการเนาะไม่ว่าหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟสของดวงจันทร์ในช่วง คืนต่างๆนะฮะเช่นวันคืน15ค่ำแรม15ค่ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีการทดสอบน้ำหนักของวัตถุนะครับในสถานที่ต่างๆ จะมีความแรงโน้มถ่วงแตกต่างกันไปนะฮะนี่ก็จะให้ทุกคนที่เข้าไปนะฮะได้ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็จะเปรียบเทียบกันนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเชื่อมโยงมากับโซนที่แล้วนะครับ ว่าวัตถุที่อยู่ในดวงดาวต่างๆเนี่ยนะครับ มีน้ำหนักอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีโซนของการสังเกตดวงอาทิตย์นะฮะ อย่างเช่น sunspot อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นะก็ถือว่าเป็นนิทรรศการที่มีความ participation อยู่พอสมควรนะคือแบบพอเข้าไปแล้วก็ได้มีรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันมาจากไหนนะฮะทำยังไงแล้วก็มันเกิดผลยังไง แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเราอยู่ส่วนไหนนะครับ ซึ่งก็เป็นความเวิ้งว้างว่างเปล่านะครับ แล้วก็ความกว้างใหญ่ไพศาลของ universe เนาะซึ่งเราในที่อยู่ในระบบสุริยะเนี่ยครับก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับของ กาแล็กซีทางช้างเผือกนะฮะซึ่งในยุคจักรวาลของเราก็มีทางเขาเรียกนะมีกาแล็กซีอีก โอ้มากมายหลากหลายนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนของวัตถุนอกโลกนะครับ มาจากไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นนิทรรศการของอุกกาบาต ชนิดต่างๆนะครับ ที่ตกลงมาอย่างพื้นโลกแล้วก็ เผาไหม้ไม่หมดนะฮะก็มีการจัดแสดงไว้ตรงโซนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปเนาะก็จะแล้วก็จะมีโซนนี้ก็จะเป็นโซนของ วัสดุอุปกรณ์นะครับนักบินอวกาศภารกิจของนักบินอวกาศเนาะนะครับ ก็มีการ มาทัศนศึกษานะครับช่วงเวลาสั้นๆเนาะแล้วก็โซนที่เป็นไฮไลท์ก็คือการเที่ยวชมนะครับท้องฟ้าจำลองนะครับ ซึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจเข้ามาชมเทศกาลนะครับช่วงนี้หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินะครับ ให้เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาชมนิทรรศการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันศุกร์เสาร์นะครับ มาทำกิจกรรมมาดูดาวนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมภาคกลางคืนได้นะครับอย่าลืมนะครับทุกคน